สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ช่วงของพี่ล่ำไก่ชนนะครับ เช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามนะครับ มีFC นะครับ หลายคนถามผมเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายไก่ชนเนาะ ว่าไก่พม่ามีวิธีการออกกำลังกายยังไงนะครับ ป่าก๋อยก็ดีมีวิธีการออกกำลังกายยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับ แนะนำในแบบของผมเนาะในรูปแบบของผมที่ผมทำอยู่นะครับแล้วใช้ เลี้ยงไก่ออกชนเนาะว่าผมมีวิธีการออกกำลังกายไก่ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแบบเจาะลึกเลยแล้วกันเนาะก็คือ คลิปนี้ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าว่าผมแนะนำนะครับว่าผมจะทำให้มือใหม่นะครับ มือใหม่จริงๆเนาะหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาลองเลี้ยงไก่ชนดูอะไรดูเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านไหนเนาะเก่งแล้วนะครับ ก็ข้ามได้นะครับไม่ดูคลิปผมก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าผมจะเน้นทำค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ ให้มือใหม่ได้เห็นภาพนะครับ ให้เขาสามารถนำไปปรับใช้ได้แล้วกันเพื่อนๆมือใหม่ทำนองนี้ เพื่อนๆที่เก่งแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะหรือใครจะดูไว้เป็นความรู้เล็ก ๆนะครับ เอาไว้ที่เรียกว่าแชร์ความรู้กันก็ไม่ว่ากันแล้วกันนะครับผม โอเคครับแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะพอดีลูกหมาผมนะครับ เป็นคลอดลูกออกมาแล้วคอยจะร้องเข้ามาตลอดนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเกี่ยวกับลูกหมาบ้างอะไรบ้างก็ขออภัย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยละกันเสียงรบกวนบางทีลูกหมา มันตื่นมันหิวนมมันก็ร้องนะครับเดี๋ยวเสียงเข้ามาเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยเสียงมันหนวกหูมันอะไรอย่างนี้ ผมก็ขออภัยไว้ก่อนละกันนะครับ โอเคครับยังไงนะครับก็จะบอกงี้ก่อนเลยว่า ในการออกกำลังกายไก่ของผมอ่ะโดยพื้นฐานแล้วอะครับ โดยพื้นฐานแล้วไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือป่าก๋อยก็ตามนะครับ ผมจะออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะม่าหรือก๋อยจะออกกำลังกายเหมือนกัน ก็คือจะมีแตกต่างบ้างก็ตรงที่ป่าก๋อยนะครับป่าก๋อยเนี่ยมันเป็นไก่ที่ต้องบู๊ดุดันนะครับ เป็นไก่ที่ใช้กำลังเยอะ ผมก็จะมีเพิ่มเข้ามา มีเพิ่มเข้ามาในส่วนของอาจจะเป็น จานเดินจานวิ่งนะครับจานเดินจานวิ่ง ถ้าเดี๋ยวผมจะหารูปแล้วขึ้นให้ดูแล้วกัน พอดีของผมมีแต่ว่ามันพังไปแล้ว เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าที่ซุ้มผมส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงเป็นพม่านะครับทำพม่าแต่ปากก่อยผมก็มี แต่ เรียกว่าสัดส่วนมันน้อยกว่ากันนะครับ ก็เลย ไม่ได้มีอุปกรณ์มาให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูแหละว่า กล่องบินผมเป็นยังไงนะครับ ที่วิ่งสุ่มผมที่วิ่งลูกผมเป็นยังไงเนาะก็คือจะให้เพื่อนมือใหม่ได้เห็นภาพเลยแล้วกัน เพราะมีหลายท่านนะครับ ก็แนะนำผมเข้ามาเนาะในคอมเมนต์ว่าอยากให้เอาภาพขึ้นเอาภาพไก่ขึ้นบ้างเอา พาไปดูไก่หรือว่า ยังไงนำไก่มาทำให้ดูจริง ๆ เลยนะครับ ผมต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ผมบอกไปหลายทีแล้วแหละ ว่าบางครั้งแล้วในกฎชุมชนของ YouTube อะครับเขาบางทีแล้ว คือคลิปผมเคยบินเลยนะ ก็คือ เราไม่สามารถที่จะจับไก่มาทำนู่นนั่นนี่ได้ตามใจเรานะครับเขาบางทีแล้วผู้ตรวจสอบเขาดูนะครับ ว่าบางทีแล้ว เขาไม่เข้าใจว่าเขาไม่ได้เล่นไก่นะครับ เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยบางทีเขาดูว่ามันอาจจะเป็น อะไรที่น่าสยดสยองก็ตามนะครับหรือว่าเป็น ดูเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนทารุณสัตว์ก็ดีอะไรก็ดีทำนองเนี้ย เขาก็เลยจะไม่ผ่านกฎไงเดี๋ยว โทษนะครับไม่ได้ไม่ผ่านกฎเดี๋ยวเขาจะผิดกฎจะผิดกฎชุมชนเขานะครับผมก็เลยต้องพูดแนะนำพยายามจะทำใส่รายละเอียดให้มันมากที่สุดนะครับเพื่อนๆสังเกตคลิปผมแต่ละคลิปผมจะค่อนข้าง แนะนำรายละเอียดเยอะหน่อยจนบางทีมีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าก็มีนะครับทำนองว่า พูดน้ำเยอะอะไรเยอะก็คืออย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับว่าผมเน้นทำให้คนที่มือใหม่จริงๆนะครับที่เอาง่ายๆก็คือที่รู้น้อยกว่าผม ที่รู้น้อยกว่าผมแล้วกันถ้าคนที่เก่งกว่าผมรู้เยอะกว่าผมก็คือไม่ดูคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะเจตนาผมก็ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อให้ เพื่อนๆน้องๆมือใหม่ดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ผมจะพาดูเลยแล้วกันไปเป็นอย่างๆเลยแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับที่ใช้ในการออกกำลังกายไก่แล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้ถึงกับจับไก่มาออกกำลังให้ดูนะครับแต่ผมจะแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์บางอย่างแล้วก็ จำนวนครั้งจำนวนทีจำนวนเที่ยวแต่ละอย่างว่าแต่ละอย่างทำประมาณไหนอะไรยังไงนะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ครับผมแล้วสำหรับการออกกำลังกายอย่างแรกนะครับมันก็คือการบินกล่องนะครับอันนี้ก็คือกล่องบินของผมเนาะ อย่างนี้ก็คือทำขึ้นมานะครับผมก็ให้ พี่ท่านหนึ่งทำขึ้นมาให้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเกิดไม่มีกล่องบินนะครับบางท่านก็เป็นบินหลุมนะครับก็ดีหรือว่าใช้เป็นท่อวงก็ได้นะครับท่อวงที่เป็นซีเมนต์นะครับท่อวงที่ใช้ปลูกมะนาวหรือท่อวงส้วมอะไรทำนองนี้ เพื่อนๆก็ต้องดูว่าอย่างท่อวงนี้ก็ต้องดูความกว้างนะครับว่ากี่เซนติเมตร ในการเลือกท่อวงก็คือเราเลือกให้ เรียกว่าเลือกให้ เวลาไก่เขาก็พือปีกบินขึ้นมานะครับต้องปีกไม่ชนนะนึกออกไหมครับไม่นั้นปีกปลายปีกมันจะเสียนะปลายปีกไก่เขาจะเสียได้นะครับผมเราก็ทำเลือกข้อวงให้กว้างหน่อยเพราะวงแต่ละวงมันจะมีขนาดที่แตกต่างกันเนาะนะครับเราก็เลือกให้กว้างหน่อยแล้วก็ซ้อนไว้แล้ว2ชั้นนะครับ ให้ความสูงมันได้หน่อยถ้าอย่างในส่วนตัวของผมเงี้ยอย่างกล่องนี้นะครับผมก็จะทำกว้างนิดนึงนะครับความกว้างก็จะค่อนข้างกว้างหน่อย ผมทำเผื่อไปหน่อยบางท่านก็อาจจะทำเล็กกว่านี้ก็ได้ของผมจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วความสูงของผมก็จะประมาณ110 เซน นะครับประมาณ110 เซนก็จะดูสูงเลย110ถึง120 เซนนะ บางท่านก็อาจจะต่ำกว่านี้ได้อะไรแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เลยซึ่งความสูงต่ำมันสำคัญยังไงนะครับมันก็สำคัญกับความได้กำลังของไก่เนาะถ้าเราต่ำหน่อยนะครับเราต่ำหน่อยอาจจะแค่80 เซนอย่างเงี้ย80-90 เซนอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะบินจำนวนครั้งได้มากหน่อยนะครับแล้วสำหรับของผมสูงเงี้ยผมก็จะบินครั้งน้อยหน่อยเพราะว่าไก่มันใช้กำลังเยอะนะครับดูภายนอกดูข้างนอกอาจจะดูสูงมากนะครับแต่ข้างในนี่ผมจะลองนะครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้หน่อยครับ ข้างในผมเนี้ยของผมนะครับจะลองด้วย ข้างในนี้จะเป็นฟองน้ำหนาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูว่าเป็นฟองน้ำยังไงเนาะแล้วผมก็จะปูพรมอีกชั้นหนึ่งนะครับให้มันเรียบให้มันเรียบดีอะนะครับผมก็เนี่ยความกว้างก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ใช้เหล็กกล่องทำนะครับ ง่ายๆครับทำง่ายๆใครพอมีทักษะทางช่างทำเนี่ยทำง่ายเลยนะครับมีทักษะทางช่างในการเชื่อมทางการ ใช้ยิงน็อตอะไรง่ายๆประมาณนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำดีกว่านี้ก็ได้นะครับเนี่ยผมก็ทำใช้ง่ายๆนะครับ ก็จะประมาณนี้มันสำคัญตรงที่ว่านะครับไม่ว่าเราจะใช้ท่อก็ดีนะครับ ใช้ท่อก็ดีใช้กล่องแบบผมก็ดีมันสำคัญตรงบริเวณนี้เนี่ยที่เพื่อนๆมือใหม่เห็นเนี่ยนะครับมันจะต้องเราควรนะครับเวลาจังหวะที่ไก่บินขึ้นมานะครับเกาะบริเวณที่เขาเกาะเนี่ยเพื่อนๆต้องหา อย่างผมก็ได้เอาผ้านะครับมารัดก็ดีนะครับเป็นอะไรก็ได้ที่เท้าไก่จะไม่เกิดการบาดเจ็บอ่ะเพื่อนๆต้องคำนึงถึงจุดนี้นะครับเป็นอะไรก็ได้ที่เวลาไก่บินขึ้นมาเกาะแล้วอ่ะเขาเกาะได้มั่นคงแล้วไม่เจ็บเท้าเขานะครับเพราะบางอย่างแล้วบางครั้งอ่ะ ถ้าเราทำขอบที่เขาบินขึ้นมาไม่ดีอย่างเงี้ยบางทีเท้าถลอกเล็บเจ็บเล็บหักทุกอย่างมีผลหมดนะครับก็จะให้เพื่อนๆเช็คตรงนี้ดีๆนิดนึงเวลาเขาบินขึ้นมานะครับผมเกาะเราก็ต้องให้เขาเกาะได้อย่าง เรียกว่ามั่นคงนิดนึงแล้วก็ไม่ทำอันตรายนะครับไม่มีอันตรายต่อพื้นเท้าเขานะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วบางตัวนะครับเขาจะไม่ค่อยบินกล่องเพื่อนๆเขาจะไม่ค่อยบินกล่องค่อนข้างดื้อเพื่อนๆก็ต้องมีไม้นะครับไม้เอาไว้เขี่ย ก็ทำง่ายๆครับไม้อะไรก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะแล้วก็เอาพวกถุงพลาสติกตัดเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆนะครับเวลาเอาไก่หย่อนลงไปใช่ไหมครับเราก็เขี่ย บริเวณหางเขาบางตัวเขาจะดื้อเขาจะไม่ค่อยบินขึ้น จะเป็นบางตัวครับบางตัวเขาก็จะบินขึ้นเราก็เขี่ย หางเขาอย่างเงี้ยครับเขี่ยเขี่ยเขี่ยเดี๋ยวเขาก็โดดขึ้นมาเองนะครับโดดขึ้นมาเสร็จแล้ว นะครับ โดดขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จับลงไปใหม่จับลงไปใหม่เนี่ยครับจับตรงหน้าอกเขาอย่างนี้ก็ได้ เพื่อนๆก็จับหน้าอกเขาผลักลงไปเบาๆนะครับหรือจับหน้าอกส่งลงไปเบาๆ แล้วเพื่อนๆก็เขี่ยเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆยืนลักษณะฟอนเนี่ยสำหรับมือใหม่อ่ะผมคิดว่าบางคนก็ยังไม่เข้าใจการยืนนะเนี่ยยืนข้างๆแบบผมเนี่ยเพื่อนก็จับไก่หย่อนลงไปนะครับจับเนี่ยซ้อนหน้าอกเขาอย่างเงี้ย ลงไปเพื่อนก็เขี่ย เนี่ยให้เขาบินขึ้นมาเกาะแล้วเพื่อนก็จับลงไปใหม่นะครับแล้วก็เขี่ย ขึ้นมาอย่างนี้ ในส่วนของจำนวนครั้งนะครับในการบินกล่องอ่ะผมจะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า มันขึ้นอยู่กับที่ผมบอกนะครับในเรื่องของความสูงถ้าอย่างของผมเนี่ยสูงๆอย่างเงี้ยไก่ใหม่ผมก็จะบินแค่ประมาณสัก10 ครั้งนะครับไก่ใหม่เนาะแล้วก็เพิ่มไป15เป็น20ไปตามความแข็งแรงของเขา เราจะดูที่ความแข็งแรงของเขาเป็นหลักนะครับไม่ใช่ดูที่ใจเราอยากต้องการให้เป็นหรือเราจะไปทำเหมือนคนอื่น เราดูที่ไก่เราเป็นหลักในเรื่องของการจำนวนครั้งก็ดีนะครับต่างๆสิ่งเหล่านี้มันสำคัญนะครับเราอย่าไปหักโหมเขามากนะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นไปจนสุดท้ายถ้าผมเลี้ยงออกชนแล้วอ่ะด้วยความสูงขนาดนี้ผมจะบินอยู่ประมาณ 50-60 ครั้งนะครับตัวที่แข็งแรงแล้วนะครับพร้อมชนทางยาวผมจะบินประมาณนั้นเลย นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ ในส่วนของกล่องบินหลุมบินบินท่อแล้วแต่นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะสำหรับผู้มือใหม่นะครับพยายามนะครับ ให้ขนาดของท่อก็ดีกล่องก็ดีนะครับเวลาไก่เขากระพือปีกอะกระพือสุดอะไม่ให้ปีกเขาไปโดนนะครับไม่งั้นปีกเขาจะเสียหายได้เนาะแล้วก็สำคัญตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของบริเวณที่เขาขึ้นมาเกาะนะครับพยายามทำให้มัน นิ่ม นุ่มหน่อย ไม่แข็งไม่เจ็บไม่เป็นไม้เฉยๆหรือเป็นเหล็กเฉยๆนะครับอย่างนั้นมีผลนะครับกับไก่เราเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้ถ้ามีไก่ดื้อจริงๆนะครับไม่ยอมบินนะครับเขี่ยวก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ยอมบินจะแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการออกกำลังกายอย่างที่2ของผมเนาะสำหรับตัวที่ไม่ค่อยอยากบินกล่องนะครับว่ามีวิธีการยังไงเนาะโอเคครับ และสำหรับไก่นะครับที่บินกล่องยากบินหลุมบินท่อยากเนาะ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับก็คือให้เขาบินหัวสุ่มเนาะเพื่อนๆมือใหม่ก็หาสุ่มมานะครับอาจจะไม่ต้องเป็นสุ่มเหล็กอย่างนี้ก็ได้ผมก็จะเอาสุ่มเหล็กที่มันเก่าๆขาดๆเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับมาแล้วก็ลองด้วยในส่วนของฟองน้ำเนาะไอตัวฟองน้ำเนี่ยครับมันจะเป็นฟองน้ำเหมือนฟองน้ำเบาะครับนี่ครับเหมือนฟองน้ำเบาะเนาะ มันจะค่อนข้าง แน่นนิดนึงนะครับเราจะไม่ใช้ ที่มันยวบจนเกินไปนะครับไม่นิ่มจนเกินไปมันจะประมาณเนี้ย เนี่ยฟองน้ำเบาะประมาณเนี้ยเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยเนี่ยเอามาไว้ หลังสุ่มอย่างนี้นะครับบางครั้งผมก็จะทำสลับกับการบินกล่องบางทีผมก็บินกล่องวันหนึ่งมาทำอันนี้วันหนึ่งนะครับในการโยน วิธีการโยนนะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวกล้องวันนี้ก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ผมไม่สามารถเอาไก่จริงมาอย่างที่บอกนะครับ ไม่สามารถเอาไก่จริงมานำเสนอได้แล้วกันผมก็จะเอาเจ้าเยลโล่มาลองทำให้ดูนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการโยนไก่ขึ้นไปบนนี้ความห่างความไกลนี่แล้วแต่ไม่ต้องถึงกับไกลมากนะครับก็จะประมาณนี้นี่วิธีการโยนนะครับมันไม่ใช่การโยนไปอย่างนี้นะครับไม่ใช่การโยนให้เขาขึ้นไปพุ่งตัวไปเกาะอย่างนี้ไม่ใช่ วิธีการโยนคือเราต้องการโยนให้ตัวเขาอะกระพือปีกนะครับวิธีการเราจะจับไก่จับหน้าอกไก่มือนี้นะครับมือนี้นะครับจับตรงโคนหางประมาณนี้เวลาเพื่อนๆโยนไก่นะครับเวลาโยน เพื่อนๆก็โยนให้เขาเชิดหน้าขึ้นนิดนึง วิธีการก็คือเพื่อนๆโยนปล่อยมือใช่ไหมครับไก่เขาจะกระพือปีกเพื่อเขาจะทรงตัวขึ้นมายืน นะครับ มันสำคัญตรงที่ว่าสำหรับไก่ใหม่ๆแล้วที่เขาไม่เคย ในการ โดดหัวสุ่มอย่างเงี้ย มันสำคัญตรงที่เพื่อนๆก็ต้องทำซองคล้ายๆผมเนี่ยนะครับหรือหามุมประมาณผมเนี่ยเพราะว่าไก่บางตัวเขาจะไม่ลงนี่ไงเขาจะดื้อบางทีเขาตื่นเขาก็จะลงไปทั่วเลยตามพื้นตามอะไรอาจจะทำให้ ก้อยหักก้อยเจ็บได้นะครับหรือเล็บหักเล็บเจ็บได้ทั้งต่างๆนานานะครับพยายามบังคับพื้นที่มันแบบผมเนี่ยผมจะเอาตัวสแลนนี่มากั้นพื้นที่เลยครับก็คือทำเป็นเหมือนซองเลยเหมือนบังคับให้เขาอะครับไม่ว่าจะผมจะโยนยังไงนะครับบังคับให้เขา ยังไงก็ต้องลงบนนี้สัญชาตญาณของสัตว์ปีกอยู่แล้วฮะของไก่อยู่แล้วนะครับเวลาเรา โยนหรือปล่อยอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องบินขึ้นที่สูงอยู่แล้วละครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ไอ้ตัวนี้ก็ดีนะครับช่วยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น ความแข็งแรงของขาด้วยนะครับเพราะเวลาเราโยนลงมาเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพตามไก่เขาจะกระพือปีกนะครับอย่างที่ผมบอกนะย้ำนะครับเวลาโยนเนี่ยพยายามเชิดขึ้นนิดนึง ไม่ได้เป็นการโยนตรงๆไปอย่างนี้ไม่ใช่เชิดขึ้นนิดนึงครับเชิดเพื่อให้ตัวเขากระพือปีกได้เต็มที่นะครับ มาเกาะปุ๊บจังหวะที่เขาเกาะเนี่ยบึบลงไปเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของข้อขาต่างๆนะครับความแข็งแรงของขาด้วยนะครับในเรื่องของกล้ามเนื้อปีกนะครับมันจะได้หมดนะครับทั้งขาทั้งปีกมันไม่ใช่ได้แต่ปีกนะวิธีนี้ สำหรับไก่ที่ โทษนะครับหลายท่านบอกว่าไก่ขาอ่อนไม่ค่อยแข็งแรงไก่หนุ่มเอามาปั้นเอาเข้ามาปั้นใหม่ 7-8 เดือนไม่ค่อยแข็งแรงนะครับใช้วิธีนี้ก่อนบินกล่องก็ดีนะครับมันช่วยในเรื่องของข้อต่อต่างๆให้เขาได้ เรียกว่าสร้างกล้ามเนื้อขาได้ดีเหมือนกันในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการ โดดหัวสุ่มอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทดลองทำดูได้ นะครับแล้วอย่างที่บอกนะผมจะย้ำเสมอว่า ทุกอย่างนะครับมันจะต้องค่อยๆเพิ่มจากน้อยไปหามากนะครับเราจะไม่ได้ ทำแบบ กำหนดตายตัวว่าต้อง10ที20ที30ทีทุกอย่างในการออกกำลังกายไก่ผมจะแนะนำเพื่อนมือใหม่อย่างนี้นะครับว่า ให้เพื่อนๆดูที่กำลังไก่เราเป็นหลักเนาะไม่ต้องฝืนแล้วบังคับเขามากจนเกินไปนะครับไม่ว่าสายพันธุ์ไหนค่อยๆทำไปนะครับใจเย็นๆค่อยๆกล่อมค่อยๆเลี้ยงเข้าไปทีละนิดละนิดละนิดนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ดีก็จะแนะนำไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวไปดูการออกกำลังกายวิธีต่อไปนะครับผมครับ ครับแล้วหลังจากที่เรานะครับออกกำลังกายปีกมาแล้วเนาะในเรื่องของกล้ามปีกมาแล้วแล้วก็กล้ามขามาเล็กน้อยนะครับในส่วนของความแข็งแรงของปีกและขาเนาะต่อมานี้ก็จะเป็นในการออกกำลังกายในแบบวิธีแบบโบราณโบราณเลยนะก็คือวิ่งสุ่มนะครับวิ่งสุ่มนี้ก็เน้นกำลังขาอยู่แล้วในเรื่องของกำลังขาเนาะระบบปอดระบบหายใจความคล่องตัวนะครับ ในการวิ่งสุ่มเนี้ยก็คือ สำหรับมือใหม่นะครับสุ่ม ก็จะมีถ้าเราไม่ใช้สุ่มแบบสุ่มวิ่งแบบนี้ก็ได้นะครับเราไม่ใช้แบบนี้ก็ได้เราใช้เป็นสุ่มไม้ก็ได้นะครับแต่ในข้อ ระวังนิดนึงในการใช้สุ่มไม้เนี่ยก็คือถ้าเป็นสุ่มแบบนี้นะครับเวลาไก่ตะกุยหรือว่าใช้ปากจิกส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดอาการบาดเจ็บต่างๆเนาะสุ่มไม้บางทีไม้ที่ทำสุ่มบางทีเขาเหลามาไม่ดีนะครับมันจะมีความคม ที่ในตัวของตัวซี่ไม้อะเพื่อนๆมือใหม่ลองนึกภาพตามนะครับบางครั้งแล้วเวลาไก่เราวิ่งเลาะอย่างเงี้ยตัวปากเขาก็ดีจมูกก็ดีนะครับตัวหน้ามุกก็ดีอะไรอย่างเงี้ยไปสีในบริเวณที่คมนะครับ เท้าเขาก็ดีบางทีทำให้เกิดบาดแผลได้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆดูนิดนึงสุ่มไม้ได้นะครับใบเล็กอยู่ข้างในเอาใบใหญ่กว่าซ้อนอยู่ข้างนอกนะครับให้เกิดช่องว่างห่างอย่างนี้ไปสุ่มไม้ก็ได้วิ่งแบบสมัยก่อนผมก็ใช้อย่างนั้นแหละเพราะสุ่มพวกนี้มันก็มีมาไม่นานเท่าไหร่สัก10 กว่าปีอ่ะเมื่อก่อนเราก็ใช้สุ่มไม้กันทั้งนั้นครับวิ่งสุ่มเนาะ แต่ถ้าเป็นสุ่มสมัยใหม่อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไก่นวมเนาะ เพื่อนๆรุ่นใหม่ก็เอาไก่นวมใส่ลงไปนะครับน่าจะรู้เนาะเลือกตัวไก่วิธีการเลือกไก่นวมไก่ในเอามาใส่เนี่ยเราก็เลือกไก่ที่มันเป็นไก่ คึกๆหน่อยนะครับคึกๆห้าวๆหน่อยเพื่อหลอกล่อให้ไก่เลี้ยงเราเนี่ยตัวดีเราที่เรามาปล่อยวิ่งเนี่ย เกิดการเรียกว่ามีการกระตุ้นอารมณ์กันหน่อยให้เขาพาวิ่งนะครับเลือกตัวที่ห้าวๆหน่อยเป็นตัวไก่ในไก่นวมเนาะ ส่วนมันจะได้พาไก่ดีเราวิ่งนะครับแล้วเวลาในการวิ่งอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละก็คือเราดูหน้างานเป็นหลักสำหรับ เวลามาตรฐานมันไม่มีตายตัวนะครับไก่บางตัวเนี่ย ปล่อยไปปุ๊บมันเขาดุเขาคึกเขาก็จะวิ่งรีบวิ่งเลยนะครับวิ่งเร็วจีเลยได้สัก 10-15 นาทีเขาหอบเราก็ต้องพอนะครับ ก็คือเรียกว่ามันจะไม่มีเวลาตายตัวว่าต้อง20ครึ่งชั่วโมงนู่นนั่นนี่บางทีปล่อยเดินวิ่งไปเนี่ยเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับถ้าเขาไม่ค่อยวิ่งวิ่งบ้างหยุดบ้างเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อน ก็คือจะไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวเนาะสามารถปรับได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นไก่ตัวที่ เรียกว่าเอามาทำใหม่นะฝึกวิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเขาหอบนะครับอย่างที่ผมบอกนะเราก็ต้องพอต้องหยุดก่อนนะครับดูหน้างานเป็นหลักครับในส่วนของเวลานี้ไม่มีคำว่าตายตัวเนาะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการออกกำลังกายไก่ทุกประเภททุกสิ่งทุกอย่างจำนวนครั้งก็ดีระยะเวลาในการออกก็ดีเนี่ยมนุษย์กำหนดขึ้นมาเองทั้งนั้นนะครับเราเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองเนาะฉะนั้นแล้วอ่ะในเมื่อมนุษย์กำหนดขึ้นมาเองได้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนด้วยตัวเราเองได้นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ดูความเหมาะสมได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำตามใครนะครับลองดูค่อยๆศึกษาค่อยเรียนรู้ไปใจเย็นๆครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็การวิ่งสุ่มเนาะ แล้วหลังจากการวิ่งสุ่มเนี่ยมันจะเป็นการวิ่งทางโค้งเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกอย่างหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆมาดูเลยนะครับบางตัวไม่อยากวิ่งสุ่มไม่ค่อยวิ่งสุ่มก็ปล่อยเขาเดินลู่วิ่งลู่ก็ได้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับพอดีเสียงไก่มันดังเสียงไก่จะดังไปนิดนึงเนาะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งนะครับในส่วนของลู่วิ่งเนี่ยเพื่อนๆก็ดู อันนี้จะเป็นการวิ่งทางตรงเลาะกันด้านข้างอย่างนี้แล้วระหว่างลู่ เราอยากให้เขา วิ่งเลาะกันแล้วก็เอาลู่ระหว่างลู่เนี่ย นี่นะครับระหว่างลู่เนี่ยเข้ามาใกล้กันนิดนึงแต่เราก็ระวังนิดนึงไม่ต้องถึงกับเอามาใกล้กันมากนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะโดดเตะ โดดเตะกันไปเตะกันมาเดี๋ยวเล็บเล็บนิ้วมีปัญหาอีกนะครับให้ดูว่าให้เขาวิ่งแต่ไม่ต้องถึงกับโดดเตะกันหรือจิกกันถึงนะครับขยับเข้ามานะครับ อันนี้ก็ช่วยในการวิ่งของทางตรงก็ใช้ได้นะครับผมก็จะทำสลับกับวิ่งสุ่มนั่นแหละบางทีก็วิ่งสุ่มบ้างบางวันก็วิ่งสุ่มบางวันก็วิ่งลู่ก็คือผมจะสลับให้ไก่เขาไม่เกิดความเบื่อหน่ายหรือเมื่อยล้าในกล้ามเนื้อมัดนั้นๆเกินไปนะครับก็คือผมก็จะเน้นวิธีการคือเรียกว่า ปรับเปลี่ยนไปสลับหมุนเวียนกันไปนะครับจะไม่ได้ทำอย่างหนึ่งอย่างใดตายตัวตลอดเวลานะ เพื่อนๆก็ที่เพื่อนๆถามผมมาว่าผมมีวิธีการอะไรยังไงเนี่ยผมก็จะประมาณนี้แหละก็คือ ทำกลับไปกลับมานะครับอาจจะไม่ได้ต้องถึงกับทำซ้ำๆซากๆไปเรื่อยๆนะครับปรับเปลี่ยนได้อะไรได้นะครับผมดูที่ความเหมาะสมนะครับยังไงก็ดูให้ไก่เราสมบูรณ์แข็งแรงเป็นหลักนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกำลังขานะก็จะมีวิ่งสุ่มแล้วในส่วนของตัววิ่งลู่แล้วกัน นะครับผมโอเคครับประมาณนี้นะครับแล้วตะกี้นะครับผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับผม ไอ้สุ่มวิ่งแบบนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมไอ้ตัวพรมเนี้ยผม ให้ทำขึ้นมาเองนะเนี่ย ให้พี่เขาทำให้นะครับให้พี่คนเลี้ยงเขาทำขึ้นมาเนาะเพราะว่าถ้าปกติแล้วจะเป็นแค่นี้นะครับ เป็นแค่นี้ปุ๊บคือยังไงคือไก่นะครับเพื่อนๆต้องนึกถึงก่อนซื้อมามันจะไม่มีพรมตัวนี้นะครับทีนี้ไอ้ไก่ตัวข้างในเนี่ยบางทีแล้วไก่ที่เราปล่อยไก่เลี้ยงเราอ่ะมันบินขึ้นไปด้านบนเพื่อนๆมือใหม่นึกภาพตามนะ ถ้าเราไม่เอาพรมปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับไก่ในตัวเนี้ยเขาสามารถกระโดดเนี่ยกระโดดจิกเท้าได้ผมเห็นมาแล้วไงกระโดดจิกเท้านะครับจิกจนเลือดออกเลยนะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยพักหนึ่งจิกจนเลือดออกเลยบางตัวไก่เขาไม่วิ่งอย่างเดียวเขาจะบินขึ้นมาด้วยนะครับ ทำให้เขาจิกเท้ากันได้เราก็เลยต้องทำพรมเนี่ยครับเย็บติดอย่างนี้นะก็เป็นพรมธรรมดาเนี่ยที่เราใช้ รองสุ่มไก่ปกติแหละครับแล้วก็มาเย็บติดใช้ cable tie เนี่ยครับ cable tie เนี่ย ใช้ตัว cable tie เนี่ยครับเย็บติดไปเลย ง่ายๆนะครับเนี่ยมันจะช่วยให้ไก่ตัวในนะครับไม่โดดขึ้นมาจิกเท้าไก่ตัวนอกได้ไก่ดีเราได้นะครับและในส่วนของพรมเนี้ย ถ้าหนากว่านี้ได้ก็ดีนะครับหนากว่านี้ได้ก็ดีเพราะว่าบางทีแล้วบางตัวดื้อบินขึ้นนี่โดดลงนี่นะครับ ก้อยหักได้บางจังหวะโดดผิดจังหวะลงมากระแทกก้อยหักได้พยายามหาพรมรองนิดนึงนะครับแล้วก็ เป็นพรมที่หนากว่านี้ก็ได้นะครับหรือจะประมาณนี้ก็ได้ผมก็ใช้พรมบางแต่2ชั้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับ และการออกกำลังกายนะครับอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเลยนะวิธีนี้ก็คือการลงนวมนะครับ สำหรับไก่ใหม่นะครับในส่วนตัวผมเนาะจะลงนวมประมาณสัก อาทิตย์ละครั้งนะครับผมในส่วนของเวลาเนี้ยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับจาก10 นาทีไป15 นาที20 นาทีอย่างที่ผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับไก่ที่เริ่มทำเนื้อทำตัวนะครับเริ่มแข็งแรงแล้วเริ่มจะเลี้ยงไป ไล่แข็งบ้างก็ดีหรือว่าเลี้ยงเรียกว่าเลี้ยงออกชนเลยอ่ะผมก็จะเรียกว่าลงนวมนะครับประมาณสัก3 วันครั้งนะในส่วนตัวผมนะครับหรือบางตัวแข็งแรงหน่อยผมก็จะ2 วันครั้งอย่างวันนี้ออกกำลังกายไป2 วันถัดไปก็จะลงนวมออกกำลังกาย2 วันถัดไปลงนวมหรือบางที่ออกกำลังกาย3 วันแล้วก็ลงนวมทีหนึ่งนะครับสำหรับไก่ที่เริ่มเรียกว่าเราจะเอาไปไล่แข่งแล้วผมก็จะลงนวมประมาณนี้ ในส่วนของการลงนวมเนี่ยไก่เราเนี่ยมันจะได้นอกเหนือจากในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายทุกสัดส่วนแล้วนะครับ มันจะได้ในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งที่ได้ด้วยก็คือในเรื่องของทบทวนชั้นเชิงนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนการชนจริงนะครับเพียงแค่เรา safe ในเรื่องของ ปากเดือยอาวุธต่างๆเนาะ ไก่เรามันก็จะเหมือนชนจริงนั่นแหละ ในส่วนของเรื่องการลงนวมเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปแยกออกมาต่างหากดีกว่านะครับให้มันชัดเจนมากกว่านี้เนาะเพราะว่าคลิปนี้ผมคิดว่ามันยาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปในส่วนเรื่องการลงนวมเดี๋ยวจะมาพูดกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม ลงรายละเอียดกันใหม่แล้วกันก็จะประมาณนี้แหละครับในการออกกำลังกายไก่นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับการออกกำลังกายไก่อ่ะมันจะทำให้ไก่แข็งแรงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งปริมาณนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับแต่มันขึ้นอยู่กับการทำที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆทำไปให้มันเกิดความสม่ำเสมอขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นประจำสม่ำเสมอค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมจะย้ำคำนี้บ่อยนะครับไม่จำเป็นต้องหักโหมเขามากเกินไปนะครับเพราะอยากให้เพื่อนๆนึกอย่างนี้ก่อนโดยเฉพาะไก่ใหม่นะครับเราจับเขาขึ้นมาเนี่ยไก่บางตัวนะครับเขาแข็งแรงมาจากในล็อกในเล้าเลยก็มีนะครับบางตัวจับขึ้นมาเนื้อตัวนิ่มนะครับดูอ่อนแอนะครับทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันก็มีนะครับซึ่งเราจะใช้บรรทัดฐานตรงนี้ทำไก่ที่แข็งแรงนะครับกับตัวที่ยังนิ่มๆอยู่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยทำจำนวนเท่ากันหรือระยะเวลาเท่ากันมันไม่ได้ครับเพื่อนๆนะครับตัวบางตัวผมอยากให้ลองคิดถึงไก่ในล็อกดูนะครับหรือว่าในเล้าก็ตามที่เราจับมาบางตัวเราจับปุ๊บเนี่ย 7-8 เดือนเราจับมาเนี่ยครับกล้ามเนื้อมาเลยนะไม่ว่าเป็นกล้ามเนื้อขาก็ดีกล้ามเนื้อหน้าอกก็ดีก็คือเขามีความแข็งแรงมาแล้วแต่บางตัวเราจับมาเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับแม้กระทั่งข้อเดียวกันก็มีบางตัวเนื้อหนังยังนิ่มๆเนื้อยังเหลวๆอยู่เลยนึกออกไหมครับเราจะออกกำลังกายเท่ากันมันก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องเลือกดูค่อยๆดูไปอย่างตัวที่ยังแข็งแรงน้อยหน่อย กล้ามเนื้อยังไม่ค่อยมาแล้วก็ออกกำลังกายเขาน้อยหน่อยนะครับค่อยๆสร้างค่อยๆใจเย็นๆนะครับไม่ต้องหักโหมแล้วตัวไหนนะครับกล้ามเนื้อพอแข็งแรงหน่อยนะครับแล้วก็สามารถดูตามหน้างานได้อาจจะออกมากหน่อยได้อะไรได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะโอเคครับโดยรวมนะครับการออกกำลังกายนะครับก็จะผมก็ทำประมาณอย่างที่ผมแนะนำเพื่อนๆทุกท่านโทษนะครับเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านไปนั่นแหละผมก็จะทำประมาณนี้นะครับทั้งพม่าและป่าก่อยเนาะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับป่าก่อยอ่ะมันก็จะทำเพิ่มขึ้นมานะครับเวลาเลี้ยงป่าก่อยเนี่ยก็จะมีเดินจานนะครับ ในส่วนของสุ่มเดินจานนะครับเดี๋ยวผมจะหารูปแล้วขึ้นให้ดูแล้วกันเพื่อนๆก็หาซื้อได้สำหรับคอป่าก่อยเนาะที่อยากจะเลี้ยงป่าก่อยนะครับมันจะมีทั้งแบบใช้มอเตอร์นะครับอยู่ตรงกลางเนาะมี speed ได้เหมือนพัดลมอ่ะ เป็นแบบเขาเรียก auto แล้วกัน auto เนาะกดเพิ่มความเร็วได้อะไรได้นะครับแล้วก็แบบเป็น manual นะครับก็คือใช้มือเราปั่นไปนะครับเอาไก่ปล่อยเดินแล้วมือแล้วก็นึกออกไหมครับเดี๋ยวผมจะพยายามหารูปแล้วกันผมไม่แน่ใจว่ามีรูปหรือเปล่าคือของผมมันพังไปแล้วไง ผมไม่ค่อยได้ใช้อะพูดง่ายๆอ่ะแต่ถามว่าถ้าเราเลี้ยงป่าก่อยมันก็จำเป็นนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันก็คือเอาไก่ปล่อยนะครับ แล้วเราก็หมุนจานไปนะครับไอ้แบบ manual เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถ เร่ง speed ความเร็วได้นะครับดูตามอาการไก่ ตามความ ก็เรียกว่าไงหนักเบาได้อะถ้าไก่เราแรงน้อยแล้วก็ผ่อนหน่อยมีการเร่งได้อะไรได้มันจะดีกว่าแบบที่เป็น มอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็คือมันจะตายตัวในเรื่องของความเร็วนึกออกไหมครับแต่ตัวที่เป็น manual เนี่ยเวลาเราใช้สุ่มวิ่งนะครับที่สุ่มวิ่งสุ่มเดินที่เป็น manual เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือว่าเราใช้มือเราก็จริงมันจะดูเป็นอนาล็อกไปหน่อยก็จริงนะครับแต่มันดีตรงที่ว่า เรานึกถึงเวลาไก่นะครับป่าก่อยชนจริงอ่ะนึกออกไหมครับเขาจะไม่ได้ว่าต้องบู๊ดุดันอย่างเดียวนะครับมันจะมีจังหวะผ่อนจังหวะตีจังหวะ เร่งจังหวะ เบาแรงหนักอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คือมันจะค่อนข้างเหมือนความเป็นจริงนะครับบางทีเรา ให้เขาเดินอย่างเงี้ยแล้วก็เร่งบ้างนะครับผ่อนบ้างดูตามกำลังไก่นะครับฝึกไก่ให้มีการ ต้อง speed แล้วก็ต้องผ่อนให้มันจะเหมือนจริงมากกว่าการที่เราใช้แบบ auto แล้วกันเพื่อนๆก็ลองเลือกดูสำหรับคอปากก่อยเนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับปากก่อยนะครับหรือไก่เชิงไทยเนาะสมัยก่อนเราก็ต้องล่อนะครับ ในเรื่องของการล่อเนี่ย ผมจะสาธิตยังไงดีมันไม่สามารถจับไก่ทำได้เนาะก็คือเอาง่ายๆในเรื่องของการล่อเนี่ยก็คือเพื่อนๆก็ต้องดูไก่นวมแล้วกันผมแนะนำอย่างนี้ดูไก่นวมไก่เป้าตัวเล็กๆอ่ะที่มันเบาๆเพราะเราต้องถือตลอดนะโทษนะครับเนี่ยเราต้องจับอย่างนี้จับถืออุ้มเอามือหน้าอกเขาไว้อย่างนี้นะครับอีกอันจับตรงโคนหางอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ต้องยืนขึ้นแล้วก้มตัวลงแล้วเราก็ต้องล่อเวลาล่อเนี่ยก็คือล่อมันช่วยในเรื่องของอะไรนะครับเกี่ยวกับไก่ไม่ว่าปากก่อยก็ดีหรือว่าไก่ไทยเชิงก็ดีนะครับมันช่วยในเรื่องของการคล่องตัวนะครับเพิ่มความดุดันนะครับเพิ่มเขาเรียกความคล่องตัวของไก่นั่นแหละเพราะเราล่อเนี่ยเราก็ต้องล่อนะครับล่อประมาณนี้ วนๆหน่อยนะครับแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันในการล่อไก่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าว่า ให้เพื่อนๆนะครับลองถามคนเฒ่าคนแก่ที่เล่นไก่มาเนาะลองถามเขาดูนะครับผมคิดว่าน่าจะมีนะครับว่าเขามีวิธีการล่อยังไงเนาะมีวิธีการล่อยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นมือใหม่ไปทำเลยบางทีแล้วอย่างส่วนตัวผมเคยทำมาไงนึกออกไหมครับแต่ผมก็ไม่สามารถจับไก่มาทำให้เห็นได้ มันจะมีรายละเอียดมีการจับไก่ให้มัน คือยังไงล่ะครับ แนะนำอย่างนี้แหละให้เพื่อนๆลองไปถามคนที่เขาทำเป็นนะครับแล้วลองให้เขาสาธิตให้ดูดีกว่าเพราะผมไม่สามารถสาธิตลงคลิปได้นะครับว่าวิธีการล่อทำยังไงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนพม่าก็ผมก็ทำประมาณที่ผมแนะนำไปนั่นแหละก็จะประมาณนั้นเองไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็จะ ประมาณนั้นเองนะครับผมโอเคครับแล้วสำหรับนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการออกกำลังกายไก่โดยตั้งแต่พื้นฐานเลยนะผมก็จะอธิบายนานหน่อยนะครับละเอียดหน่อยเนาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่จริงๆแล้วกันนะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้ แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับท่านใดเนาะหากเกิดข้อสงสัยนะครับหรือมีคำถามเนาะสามารถนะครับทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะตามตอบให้แล้วก็ส่วนเพื่อนๆนะท่านไหนนะครับที่ผมบอกว่าผมจะทำคลิปนะครับแนะนำให้นะครับเกี่ยวกับคำถามที่เพื่อนๆมีเนาะแล้วถามผมเข้ามานะครับแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบให้นะครับก็รอนิดนึงเนาะพอดีช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งเลยนะครับยุ่งมากก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมมีเวลาแล้วผมจะทยอยทำให้นะครับไม่ได้ลืมนะครับเพราะผมแคปหน้าจอเก็บไว้หมดนะครับผมโอเคครับยังไงนะครับมาถึงตรงนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe ช่องให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากช่องหน่อยนะครับช่อง Way of P'LUM นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ